ใครกำลังมองหารถครอบครัวสักคันไว้ใช้งานนะครับคันนี้เพิ่งปรับราคาลงถึง 30,000 บาทเลยนะคันนี้จากราคาขายนะครับ 469,000 เหลือแค่ 439,000 เท่านั้นเองนะครับได้ Toyota Sienta 1.5 รุ่น G ไปเลยนะครับปี 2019 นะครับเอาไปใช้งานกันเลยนะครับคันนี้นะครับภายในเนี่ยกว้างขวางจริงนะครับเหมาะสำหรับครอบครัวที่ไปกันเยอะๆนะครับไปเที่ยวหรือว่าไปเปิดท้ายขายของขนของต่างๆก็ตอบโจทย์นะครับคันนี้ผ่อนแค่เดือนละ 7,400 บาทเท่านั้นนะครับตลอดสัญญานะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับติดตามดูคลิปต่อให้จบได้เลยครับ รถครอบครัวปรับราคาลง 30,000 ครับคันนี้นะครับอยู่กับเจ้าตัว Toyota Sienta 1.5 รุ่น G นะครับคันนี้ได้ปี 2019 เลยนะครับสีขาวแบบนี้ครับ นะฮะเพิ่งปรับราคาลงครับปรับลง 30,000 จากราคา 469,000 เราไม่ขายครับเราขาย 439,000 นะครับสามารถซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับคันนี้นะครับผ่อนฟรีดาวน์นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 7,400 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้รถครอบครัวแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะครับ ผ่อนเนี่ย 7,400 นะครับตลอดสัญญาเลยนะครับคันนี้นะฮะตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับใครที่กำลังหารถสักคันไว้ใช้งานภายในครอบครัวนะครับ คันนี้นะครับ Toyota Sienta 1.5 รุ่น G นะครับเป็นรุ่นธรรมดานะครับมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ ด้านหน้าครับด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับโคมไฟแบบนี้เลยนะครับใสๆแบบนี้ไม่มีรอยคราบเหลืองใดๆเลยเกาะติดเลยนะครับนะฮะด้านหน้ามาเป็นกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะครับตัดกับสีขาวแบบนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับฝากระโปรงหน้านะครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยคันนี้ปรับสภาพพร้อมขายมาเรียบร้อยแล้วนะครับลดราคามาถึง 30,000 เลยนะครับคันนี้นะฮะผ่อนแค่เดือนละ 7,400 นะครับผ่อนเบานะครับเหมือนผ่อนพวกยาริสตัวปี 20 ปี 21 เลยนะครับนะแต่ว่าคันนี้ผ่อน 7,400 เหมือนกันแต่ได้รถครอบครัวไปนะครับ นั่งไปได้หลายคนนะครับคันนี้นะฮะ ล้อครับล้อได้มาเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานแบบนี้นะครับดิสเบรกมีมาให้ครับ แล้วก็ โช้คนะครับเป็นโช้คเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับรถเดิมๆนะครับรถ เดิมจากโรงงานแท้แน่นอนนะครับไม่มี ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับคันนี้นะเพชรยนต์คัดมาเกรด A ทั้งนั้นนะครับรับประกันได้เลยนะครับ ตัวด้านข้างรถนะครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะดู นะฮะ คันนี้ 1.5G นะครับสวยจริงๆนะครับคันนี้นะฮะ กระจกนะครับกระจก เดิมแท้นะครับ Toyota นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยคันนี้นะฮะ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกข้างครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพับเก็บแบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยในตัวตรงนี้นะฮะ ครบคันเลยนะครับ นี่ครับกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์ alarm เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูภายนอกกันก่อนนะครับ นี่ครับ เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับคันนี้นะไฟท้ายเขาเนี่ยได้มาเป็นไฟLED แบบนี้สลับกับ หลอดฮาโลเจนนะครับแบบนี้เลยนะแล้วก็ตกแต่งด้วยสีดำแบบนี้นะครับสวยงาม piano black นะครับตกแต่งด้วยสีดำ piano black แบบนี้นะครับ นะด้านท้ายเขาเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยยุบใดๆนะครับไม่มีชนท้ายมาแน่นอนไม่มีเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้2จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะตกแต่งมาด้วยโครเมียมด้านหลังแบบนี้นะครับ สวยงามนะมีที่ปัดน้ำฝนมาให้เรียบร้อยนะครับเสาอากาศเป็นแบบธรรมดาแบบนี้นะฮะ นี่เหลี่ยมสันตัวรถนะครับ สวยงามเลยนะฮะมาเดี๋ยวผมให้มาดูตัวโครงสร้าง ตัวรถกันบ้างนะครับ นี่ ภายในนะครับให้ดูภายในนะครับได้มาเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับนี่ นะฮะภายในได้มาเป็นเบาะผ้านะครับก็กว้างขวางอยู่แล้วนะครับตัว Sienta นะครับนี่ นะครับสปอร์ตเมนาโครงสร้างเขาชัดๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ สำหรับเผื่อพี่ๆท่านใดไม่มีเวลามาดูรถด้วยตัวเองนะครับดูผ่านคลิปได้เลยนะ ท่านใดกำลังหารถครอบครัวอยู่นะครับคันนี้ผ่อนถูกๆสบายกระเป๋าแน่นอนนะครับ นี่ฮะ แผ่นเพลทนะครับอยู่เดิมๆแบบนี้นะครับปี19นะครับออกมาเดือนกุมภานะครับ เลขตัวรถเลขตัวถังหรือว่าไมล์เนี่ยไม่มีดัดแปลงแน่นอนนะครับตรงเล่มแน่นอนนะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับรับประกันได้เลยนะครับสามารถซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับนี่ครับสติกเกอร์มกต่างๆอยู่ครบเลยนะครับสติกเกอร์ต่างอยู่ครบนี่สติกเกอร์ตรงกระจกนะครับอยู่เดิมๆแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ประตูนะครับประตูตรงกลางนะครับฝั่งคนนั่งนะครับด้านซ้ายนะครับจะเป็นเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับ สามารถสั่งการตรงฝั่งคนขับได้นะครับจะมีปุ่มเปิดปิดให้นะครับมาเดี๋ยว เปิดอย่างนี้ปั๊บ นี่ครับ เลื่อนออกเองเลยนะครับไม่เปลืองแรงนะครับ รุ่น G นะครับตัวนี้จะมีออโต้ฝั่งเดียวนะครับฝั่งซ้ายนะครับนี่ฮะ ภายในนะครับกว้างขวางนะครับด้านเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ มาดูโครงสร้างนะครับ นี่ครับ สปอร์ตเมนาก็ชัดแบบนี้เลยนะครับคันนี้ผ่อนเบาจริงๆนะครับแถมปรับราคาลงด้วยนะครับตั้ง 30,000 นะครับปกติเนี่ย เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 469,000 นะครับตอนนี้ปรับลงมาเหลือ 439,000 นะครับ นี่ฮะ ตัวรอยต่อตรงซอกต่างๆนะครับนี่ อยู่เดิมๆนะครับน็อตไม่มีขันไขขยับใดๆเลยนะครับน็อตประตูนะครับ นะ อยู่เดิมๆนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับ ปิดนะฮะ นี่ นะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าแบบนี้ฮะนี่เห็นชัดๆกันแบบนี้นะครับทุกบานเลยนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับ นี่ฮะ สวยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถจองมากับผมก่อนได้นะครับ ติดต่อมาที่ 0888994496 นะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะครับ นี่ฮะเปิดด้านหลังมาเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังภายในเขาเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยเบาะด้านหลังเขาสามารถพับได้อีกนะครับสำหรับท่านใดที่อยากขนของเยอะๆนะครับนี่ฮะ น็อตไม่มีขันไขขยับนะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับ ตรงฝุ่นใดๆเนี่ยเดี๋ยวทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับให้เลยนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ นี่ฮะน็อตต่างๆนะครับไม่มีขันไขขยับใดๆเลยตัวโช้คต่างๆทำงานปกตินะครับ นี่ครับใหม่จริงๆนะครับสปอร์ตเมดอาร์คยังอยู่ชัดๆแบบนี้เลยนะตรงรางน้ำฝนนะครับไล่มาเลยนะครับ นะใหม่จริงๆนะครับนี่ ตัวสักหลาดใดๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับมีไฟมาให้ด้วยนะครับ นะแล้วตรงด้านหลังนะครับสามารถวางแก้วได้เลยนะครับ นะเวลาแบบใครไปเปิดท้ายขายของหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับสามารถเปิดได้เลยนะครับ นี่ครับอะไรต่างๆนะครับแม่ลงแม่แรงอยู่ครบเลยนะครับ นะนี่ นะอยู่เดิมๆเลยนะครับ กว้างจริงๆนะครับตัว Sienta นะครับนะ 1.5 ตัว G นะครับ มาเดี๋ยวมาดูโครงสร้างฝั่งขวานะครับ ฝั่งนี้นะครับประตูฝั่งนี้เนี่ยประตูฝั่งคนขับเนี่ยนะครับตรงกลางนะครับเปิดแบบแมนนวลนะครับ นะไม่ได้เป็นแบบออโต้นะครับต่างจากรุ่นตัว V นะครับรุ่นตัว V อีกคันเนี่ยคันนู้นนะครับ จะเป็นออโต้ทั้ง2ประตูเลยนะครับ นะท่านใดสนใจตัวไหนก็ทักมาได้นะครับ นี่ฮะ น็อตนะครับเดิมๆไม่มีขันไขขยับนะครับเดี๋ยวให้ดู ตัวสปอร์ตเมทอาร์คนะครับนี่ คมๆชัดๆแบบนี้นะ นี่ฮะ นี่แบบนี้นะฮะ อยู่เดิมๆนะครับไม่มีชนข้างแถข้างไม่เกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับรับประกันให้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจออกรถกับผมนะครับ ผมรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับนี่ รายละเอียดต่างๆนะครับตัวน็อตนะครับอยู่เดิมๆนะครับ นี่นะฮะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับ ภายในเขากว้างขวางนะครับคันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ซีเรียสเรื่องฟังก์ชันนะได้เป็นรุ่น G ไปนะครับในราคา 439,000 เท่านั้นเองนะครับ นะ เนี่ยเอาไว้ขับครอบครัวนะครับคันนี้นะครับ นะ ไปได้หลายคนนะครับ นี่ครับ สปอร์ตเมนาชัดๆนะครับซื้อรถมือสองนะครับดูโครงสร้างดีๆนะครับนะ แล้วก็ซื้อกับที่ที่ไว้ใจได้นะครับนะเพชรยนต์เราเปิดบริการมา 24 ปีนะครับบนที่ดินของตัวเองนะครับอยู่ที่ เขตมินบุรีนะครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้หรือจองไว้ก่อนได้นะแล้วก็เข้ามาทดลองขับขี่กันได้นะครับ มาตรงฝั่งประตูนะครับนี่ แผงประตูนะครับ ฝั่งคนขับนะครับมีฟังก์ชันนะครับควบคุมกระจกนะครับ เปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ออโต้ฝั่งคนขับนะครับและสามารถพับเก็บตัวกระจกข้างแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับล็อกประตูต่างๆได้เลยนะมา เดี๋ยวผมมาพูดภายในกันบ้างนะครับทีนี้นะฮะ นี่ฮะ ภายในกว้างๆแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเห็นชัดหน่อยนะครับเพราะว่าแสงไม่เข้านะครับ นี่นะครับ มาเริ่มจากตัวด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ นี่ ตัวไฟนะครับปรับระดับได้เลยนะครับ นะปุ่มนี้นะครับแล้วก็มีที่ใส่บัตรตรงช่องนี้นิดนึงนะครับนะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ตรงนี้นะครับตรงปุ่มนี้นะครับเนี่ยสามารถ control ประตูได้เลยเปิดปิดนะครับ ตรงนี้นะครับจะล็อกประตูนะครับไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ให้ใช้ระบบไฟฟ้าหรือว่า ให้ใช้ระบบไฟฟ้าก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะมาเดี๋ยวผมกดเปิดประตูตรงนี้นะครับ อ๋อต้องสตาร์ทรถก่อนนะครับมาเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดู นี่ครับ หน้าปัดจะกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับคันนี้นะฮะไมล์ใช้งานอยู่แค่ 110,000 โลเท่านั้นเองนะครับไมล์กำลังใช้งานเลยนะครับ นะสำหรับท่านใดที่หารถสักคันผ่อนถูกๆนะครับ แล้วได้รถครอบครัวไปด้วยเนี่ยคันนี้เลยนะครับตอบโจทย์จริงๆนะครับ มาเมื่อกี้นะครับมาต่อกันเดี๋ยวผมเปิดการสั่งการจากปุ่มตรงนี้แล้วก็เปิดประตูนะครับ นี่ครับ เปิดเองนะครับ นี่แบบนี้แล้วก็ผมจะสั่งให้มันปิดนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ปิดเรียบร้อยเลยนะครับไม่ต้องเปลืองแรงนะครับ มาเข้ามาด้านในนะครับ พวงมาลัยนะครับได้มาเป็นพวงมาลัยแบบนี้นะครับพวงมาลัย3ก้านแบบนี้นะครับนะ ต่างจากตัว V นะครับที่จะได้มาเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน multifunction นะครับตัวนี้ได้มาเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเสียงนะครับนี่ ได้มาเป็นเครื่องเสียงแบบธรรมดานะครับ สามารถฟังวิทยุได้ฟังเพลงได้นะครับ ใส่ CD DVD ต่างๆได้เลยตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตัวแอร์นะครับ แอร์นะครับเป็นแอร์ปกติแบบนี้ปรับ manual แบบนี้เลยนะครับ นะเป็นแบบคลาสสิกนะครับ ช่องเก็บของมีมาให้ตรงนี้ครับ นี่2ช่องตรงนี้นะเก็บของได้เลยนะครับแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับฐานเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดแบบนี้นะครับสามารถเข้าเกียร์ D มาเล่นแบบ manual ได้เลยนะครับขึ้นลง นะฮะ ขึ้นลงเขาต่างๆได้เลยนะครับ ตัวคอนโซลด้านหน้านะครับมีที่วางแก้วมาให้1จุดด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ที่เก็บของตรงประตูมีมาให้ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ แอร์แบ็กคันนี้ให้มา2ใบนะครับคู่หน้านะฮะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับ นี่ปลดกระจกได้เลยนะครับแล้วก็ไฟต่างๆนะครับติดปกตินะครับ มีอะไรกันอีกนะครับ แล้วก็มีแอร์ตรงนี้ให้ด้วยนะครับตัวแอร์นะครับ สามารถฝั่งคนนั่งเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยก็มีนะครับตัวแอร์นะ ภายในได้มาเป็นเบาะผ้านะครับตัดสลับกับสีน้ำตาลแบบนี้นะครับตัว G นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ซีเรียสเรื่องเบาะหนังนะครับ นะ ท่านใดที่อยากได้ฟังก์ชันครบๆก็ไปเลือกตัว V คันนู้นเลยนะครับนะมีฟังก์ชันให้ครบๆหน้าจอทัชสกรีนต่างๆมีมาให้ครบเลยแต่ว่าก็เรื่องราคาก็จะสูงกว่า นะครับ แล้วคันนี้นะครับถ้าไม่ซีเรียสนะครับคันนี้ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับราคาแค่ 439,000 เท่านั้นเองนะฮะ มาฝั่งนี้เปิด manual นะครับ ปึ๊บนี่ นะครับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะเบาะตัวนี้สามารถพับได้ด้วยนะครับพับเก็บของได้ด้วยนะสำหรับท่านใดที่แบบ ไม่ได้ใช้นะครับไม่มีคนนั่งอย่างเงี้ยจะเก็บของนะครับก็สามารถพับลงมาได้แล้วก็เก็บของได้เยอะๆเลยจุๆเลยนะครับ นี่ฮะ ตรงฝั่งคนนั่งมีตัวแอร์นะครับมีตัวแอร์มาให้แบบนี้นะครับเหมือนรถตู้เลยนะครับแบบนี้นะฮะ แล้วก็ทางเพดานต่างๆไม่มีรอยเจิมรอยลงยันใดๆเลยนะครับ นะสบายใจได้เลยนะครับคันนี้นะฮะ มาภายในก็ประมาณนี้นะครับด้านหลังเก็บของได้อีกเยอะนะครับ มีอะไรกันอีกนะครับ เดิมๆนะครับเดิมทุกจุดเลยนะครับนะด้านในก็กว้างขวางนะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากไปเป็นหมู่คณะนะครับเป็นครอบครัวนะท่านใดที่มีลูกนะครับหรือว่ามีญาติพี่น้องเยอะๆบ้านใหญ่อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถเลือกคันนี้ไปได้เลยนะครับไปใช้งานกันนะครับนะ ก็คันนี้นะครับลดมาถึง 30,000 เลยนะครับลดราคามาถึง 30,000 เลยนะครับปกติขายอยู่ที่ 469,000 นะครับวันนี้ขายอยู่แค่ 400,000 ปกติขายอยู่ 469,000 วันนี้ขายอยู่แค่ 439,000 นะครับ มาให้ดูตัว ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ นะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาสอบถามผมได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับทักมาสอบถามก่อนได้นะฮะ นี่ครับ เครื่องของเขานะครับเป็นเครื่อง Toyota VVTi นะครับเครื่อง Dual VVTi นะครับคันนี้เครื่อง 1,500 ครับเป็นเครื่องเดียวกับตรง พวก Vios รุ่นเก่าพวกนี้นะฮะ ได้เป็นตัวนี้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับ เครื่อง Toyota เนี่ยหายห่วงเลยนะครับเรื่องความประหยัดน้ำมันนะครับหลายๆท่านนะครับซื้อ Toyota ไปใช้งานเนี่ย พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับขับทางไกลหรือว่าขับในเมืองเนี่ยได้สะดวกเลยนะครับได้ ไกลเลยนะครับ นี่ฮะ ภายในห้องเครื่องนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันใดๆติดเกาะเลยนะสปามาเรียบร้อยเลยทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะครับครบถ้วนเลยนะครับตัวน็อตต่างๆนะครับนี่ไม่มีขันไขขยับนะครับอยู่เดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับ มาร์คเดิมโรงงานยังอยู่เลยนะฮะ ตัวคันหน้านะครับไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับเป็นสีเดียวกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีชนหน้ามาแน่นอนไม่มีทำสีพ่นสีมาแน่นอนนะครับรับประกันได้เลยนะครับ นี่ สภาพเนียนกริบเลยนะครับคัดเกรด A มาให้เลยนะครับ คันนี้นะครับพลาสติกต่างๆนะครับอยู่เดิมๆนะครับ ภายในเขาเนี่ย ไม่ค่อยร้อนนะครับปกติห้องเครื่องเนี่ยตัวพวก Honda อะไรพวกนี้จะร้อนนะครับแต่ว่าภายในห้องเครื่องเขาเนี่ยไม่ร้อนเลยนะนี่ นะครับจับได้เลยนะนี่ไม่ร้อนเลยไม่มีความร้อนเลยนะครับ ก็ ทำให้เครื่องใช้งานเนี่ย ได้ยาวๆนะครับ นี่ครับภายในน็อตต่างๆนะครับไม่มี ไปขันไขขยับใดๆเลยนะอยู่เดิมๆแบบนี้นะครับ ตัวฝากระโปรงหน้าครับนี่น็อตต่างๆไม่มีขันไขขยับรอยสปอตไม่ล้างอยู่ชัดๆแบบนี้นะครับ ยางซีลซิลิโคนนะครับนี่ โฟกัสนิดนึงนะฮะ นี่ครับ ซีลซิลิโคนนะครับนี่เป็นรอยเล็บเลยนะ นี่ นี่ขอให้ดูนะครับ ไม่มีทำมาทำสีมาแน่นอนนะครับ ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับ ป้ายข้อควรระวังยังอยู่เดิมๆแบบนี้เลย คันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะครับ คุ้มจริงๆนะนี่ น็อตไม่มีขันไขขยับนะครับ นะฮะเป็นไงนะครับ ของเหลวต่างๆนะครับ เปลี่ยนมาให้ครบเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยและที่สำคัญ maintenance ของ Toyota เนี่ย ถูกมากๆเลยนะ คันนี้ปี 19 นะมาใช้งานแค่ 100,000 โลเท่านั้นเองนะครับ นะถือว่าโอเคเลยนะครับ กับการไปใช้งานต่อนะครับ นะแล้วก็ที่สำคัญนะ ราคาเขาเนี่ยถูกมากๆเลยแค่ 439,000 เท่านั้นเองนะครับ ผ่อนจัดไฟแนนซ์เนี่ยผ่อนฟรีดาวน์นะ ผ่อนเลยนะครับ เดือนละ 7,400 บาทนะครับ ผ่อนได้เลยนะฮะตลอดอายุสัญญานะครับ ย้ำว่าตลอดอายุสัญญานะครับ นะท่านใดที่สนใจนะครับคันนี้นะครับ ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ที่ เบอร์ 0888994496 นะครับ หรือจะ add Line มาปรึกษาก่อนก็ได้ที่ ID นะครับ TOP PRP92 นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ด้านล่าง คลิปไว้ให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากรถครอบครัว Toyota Sienta 1.5 รุ่น G ไว้ด้วยนะครับ ปี 2019 สีขาวคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ไว้พิจารณานะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับ